สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ปี 2550 ครับ ข้อ 15 นะครับ จากโจทย์คอไทยที่ 3 มีค่าต่างจากเปอร์เซ็นไทล์ที่ 45 เท่าใด แล้วก็จะหาคอไทยที่ 3 หักล้างกับคอไทยที่ 45 ก็จะได้คำตอบนะครับ ก็คือคอไทยคือ r คูณ n บวก1ส่วน4ครับ r นี่คือตำแหน่งของที่เราต้องการนะครับ ส่วน n คือจำนวนข้อมูลครับผม ตำแหน่งที่เราต้องการนี่ครับคือ 3 นะครับ ส่วนจำนวนข้อมูลคือ 19 แล้วก็จะได้คอไทยที่ 3 เท่ากับ 3 คูณ 19 บวก 1 นะครับ ส่วน 4 ปุ๊บ เราจะได้ 3 คูณ 20 ส่วน 4 นะครับ เราจะได้นะครับ 4 ตัดเหลือ 5 53 คูณ 15 นะครับ คอไทยที่ 3 คือ 15 นั่นก็คือตำแหน่งคอไทยที่ 3 นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งที่ 15 นะครับ เราจะไล่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เราก็จะได้ 23 นะครับ คือคอไทยที่ 3 จากนั้นคือเราจะไปหาเปอร์เซ็นต์ไทที่ 45 กันต่อนะครับ ตรงเดี๋ยวเราทำตรงช่องว่างๆครับผม สูตรเปอร์เซ็นต์ไทนะครับ มีอยู่ว่า p เปอร์เซ็นต์ไทเท่ากับ r คูณ n บวก 1 นะครับ ส่วน 100 r เนี่ยก็คือตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ส่วน n ก็คือจำนวนข้อมูลนะครับผม ก็เราจะได้ตำแหน่งที่ต้องการของเปอร์เซ็นต์ไทคือ 45 นะครับ ก็คือ 45 คูณจำนวนข้อมูล 19 บวก 1 นะครับ ส่วน 100 นะครับผม เราก็จะได้ 45 นี่ครับ 45 คูณ 20 นะครับ ส่วน 100 แล้วก็จะได้ตรงนี้นะครับ 900 ส่วน 100 ครับปุ๊บ เราจะได้ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะครับ เราจะได้ 9 ครับผม ก็คือเปอร์เซ็นต์ไทตำแหน่งที่ 9 เราจะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็คือ 18 นะครับ ก็คือนี่ครับ ก็คือ ควอไทล์ที่ 3 นะครับ เราจะได้ 23 ใช่ไหมครับผม แล้วก็จะมีค่าจากโจทย์นะครับ มีค่าต่างจากเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 45 เท่าใด ก็คือ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 45 เนี่ยคือ 18 นะครับ เราก็จะลบด้วยลบ 18 ปุ๊บ ก็จะได้ 5 นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ ก็คือ ตอบข้อ 2 นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ปี 2550 ข้อที่ 36 กันนะครับ แผนภาพต้นใบของข้อมูลแสดงน้ำหนักกิโลกรัมของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ 4 นะครับ คือต้นนะครับ มีหลักเป็นหลักสิบนะครับ ส่วนนี้คือใบนะครับ มีหลักเป็นหลักหน่วย ก็จะได้เป็น แถวข้างบนก็จะได้เป็น 42 41 แล้วก็ 40 นะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ ก็จะได้เป็น 50 58 53 52 แล้วก็ 52 นะครับ ข้างล่าง จะได้เป็น 60 63 61 แล้วก็ 64 นะครับ คำถามคือ เมื่อสุ่มเลือกนักเรียนมา1คนจากกลุ่มนี้ ความน่าจะเป็นที่ จะได้นักเรียนที่มี น้ำหนักน้อยกว่าฐานนิยมของกลุ่มมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ตัวเลือกที่ 1 มีทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่ 1 คือ1/4 ตัวเลือกที่ 2 คือ1/3 ตัวเลือกที่ 3 คือ5/12 ตัวเลือกที่ 4 คือ1/2 ให้นำมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากจะได้ดังนี้นะครับ 40 41 42 50 52 52 53 58 60 61 63 แล้วก็ 64 นะครับ อาจจะเขียนไม่ถนัดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งจากข้อมูลมีนักเรียนทั้งสิ้น 12 คนนะครับ มีค่าฐานนิยมเท่ากับ 52 ซึ่งหาได้จาก เพราะว่า 52 มันมีความถี่มากที่สุดนะครับ ก็คือมันซ้ำกันเยอะที่สุด แล้วก็จะได้จำนวนนักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่าฐานนิยม มีทั้งสิ้น 4 คนนะครับ นักเรียน น้ำ หนัก น้อยกว่า ฐานนิยม มีทั้งหมด 4 คน อันนี้คือฐานนิยมนะครับ ซึ่ง 4 คนได้แก่ 40 41 42 แล้วก็ 50 นะครับ ก็จะได้ว่า P คูณ E เท่ากับ 4 ส่วน 12 ก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วน 3 นะครับ